อ้าวมาเล่าเรื่องแม่กาหลงกันก่อน คืออย่างนี้มันจะโยงไปถึง
ค่ะ
เจตสิกนะเจตสิกเนี่ยสำคัญเพราะว่า เวลาที่ร่างกายเราดับไปแล้ว
ครับ
สิ่งที่จะไปต่อก็คือเจตสิก
ค่ะ
นะตรงนี้แหละที่มันจะไปต่อ ฉะนั้นเวลาที่ผมให้ฝึกกำลังเดินกำลังเนี่ย
อืม
นะเดินกำลังนะจุดเจตสิกกับจุดอารมณ์เนี่ย
อือฮึ
มันสำคัญมากนะยิ่งถ้าใคร ทำได้เข้มๆเก็บเอาไว้ได้เข้มๆเนี่ยเวลาที่ จบไปแล้วเนี่ยมันจะไปต่อนะ อย่างเวลาอย่างพระอาจารย์บอกว่าให้เวลาวิญญาณหมามาวิญญาณอะไรมา ก็ให้เพ่งเจตสิกเขา เพื่อดูว่า หมาเนี้ย ก่อนหน้าที่จะมาเป็นหมาเนี่ยเขาเป็นอะไรมา หรือผีเนี่ยก่อนที่เขาจะมาตรงนี้เขาเป็นอะไรมา
อืม
มันจะได้รู้เรื่องราวอย่างเงี้ยในอดีตของเขาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฉะนั้น
อืม
เรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่หลวงพ่อจรัญท่านจะเล่าไว้นานแล้วนะครับสมัยนู้นตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนะ
ครับ
10 ขวบอะไรเงี้ยนะก็จะมีแม่กาหลงแม่กาหลงก็กลัวกันวิ่งกันกระจาย
ค่ะ
นะคือแม่กาหลงเนี่ยนะครับ เป็นเปรตนะ เป็นเปรตที่อยู่ที่วัดอัมพวัน
อืม
อือฮึ
ค่ะ
คราวนี้เดี๋ยวผมสรุปอันนี้คือสรุปก่อนนะแต่ที่มาที่ไปเนี่ยก็คือ หลวงพ่อจรัญเนี่ยท่านอยากจะสร้างโรงครัว อยากจะไปหาไม้หาเรือนอะไรเงี้ยจะไปหาซื้อบ้านที่ใครไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยนะเพื่อถอดไม้เอาเรือนมาสร้างเป็นโรงครัว
สร้างเป็นโรงครัว
ปรากฏว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านก็ไปดูมีคนพาไปดูบ้านหลังหนึ่งราคาถูกมากเลย 3,000 ซื้อทั้งหลังนะ
3,000
3,000 เลย
โอ้โห
สมัยนู้นเลย
สมัยนู้นนะ 3,000
พ.ศ. 24กว่าๆอะไรเงี้ยนะ
โอ้3,000ก็ถือว่าแพงนะคะ
เนี่ยฉะนั้นพอท่านไปถึง ท่านก็ขึ้นไปบนเรือนไปดู
ค่ะ
แต่พอท่านขึ้นไปท่านรู้สึกแปลกๆก็คือมันโยกได้ ท่านก็นึกว่าเอ๊ะหรือมันคลอนหรือมันอะไรพอลงมาถามคนว่าเอ๊ะ มันมีอะไรหรือเปล่าเขาบอกไม่มีนะคะอ้าวขึ้นไปใหม่ไปดูใหม่พอขึ้นไปอีกมันก็โยกไปโยกมาอย่างเงี้ยนะแต่ท่านก็ตัดสินใจซื้อเพราะว่ามันก็ถูกดีกะว่าจะเอาไม้ไปสร้างโรงครัว
อือฮึ
ก็เลยบอกว่าท่านก็เลยไปบอกว่าอ้าวใครที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณเป็นผีอะไรที่อยู่ที่เนี่ย ไปวัดอัมพวันด้วยกันไปอยู่ด้วยกันเลยไปเรียนกรรมฐานไปฝึกกรรมฐานกันที่วัด
ครับ
นี่ท่านก็บอกอย่างนี้ ปรากฏว่าก็มาก็เอารื้อเรือนนั้นแล้วก็มาสร้างเป็นโรงครัว นะพอสร้างเสร็จแล้วคราวนี้ ก็เริ่มต้นแล้ว นะเป็นประวัติว่ามีคนมาพบมาเจอมีอย่างนี้ คนที่เขามาช่วยทำอาหารลงครัวเพื่อถวายพระเนี่ย
ค่ะ อืม
นะเหมือนที่เราไปถ้ำบัวแดงกันเนี่ยก็จะมี
ไม่รู้
คนมาทำอาหารกันใช่ไหม
ครับ
สมมุตินะไม่ใช่พวกเรานะ
ค่ะ
มีคนที่สมมุติเขาทำอาหารของบริจาคที่บริจาคมา หมูไก่อะไรเงี้ยกระเทียมเก็บกลับบ้าน
อ๋อ
เก็บของกลับบ้านเก็บของกลับบ้าน
แอบริบริบ
ลิฟจิกของกลับบ้าน
<laughs> จิกของ
อืม
ไอ้พวกจิกของเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ามันมีโลภะความโลภ
ค่ะ
ความโลภ
มีโมหะอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อย่างเงี้ยก็ลักขโมยลักเล็กขโมยน้อยพวกลักเล็กขโมยน้อยเนี่ย หรือจิตที่มันผูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันจะกลายเป็นเปรต ด้วยเหตุเกิดอะไรขึ้นก็คือพอมีคนที่มาทำอาหารถวายพระแล้วก็จิกของกันเรื่อยๆ จิกกันไปจิกกันมา มีวันหนึ่งผีเข้า
เอ้า
ก็คือเปรตแม่กาหลงเข้า
ครับ
ผีเข้าคนจิกของ
เข้าสิงแล้วก็บอกแล้วก็เล่าว่าเนี่ยชื่อแม่กาหลงนะเนี่ยไม่ชอบเลยไอ้คนที่มันจิกของพระเนี่ย
อืม
แล้วก็เล่าประวัติตัวเองฟังเนี่ยฉันก็เคยเนี่ยฉันมีสามีอยู่สามีก็ชอบมีผู้หญิงมีนั่นแล้วจิตใจเขามีโลภะโทสะโมหะมากอย่างเงี้ยนะหวงสมบัติคิดมากนู่นนี่นั่นตายแล้วเป็นเปรต
อืม
ค่ะ
เฝ้าอยู่ที่เรือนหวงสมบัติ
อืม
กลัวผู้ชายจะเอาให้ผู้หญิงกลัวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตายแล้วก็จิตมันผูกอยู่ที่นั่น
ครับ
นะคราวนี้พอจิตมันผูกที่นั่นก็มีคนมาบอกหลวงพ่อหลวงพ่อก็เอ๊ะมันจริงไหมเนาะมันมีผีเหรออะไรเงี้ยหลวงพ่อก็เลยอ้าวให้ทำกรรมฐาน นะเนี่ยเขาสวดมนต์กันไงสวดด้วยเขาปฏิบัติธรรมฟังไปก็ทำตาม ทำไปทำมาด้วยแรงของ บุญกุศลที่ทั้งพระสวดมนต์ทั้งปฏิบัติธรรมทำกรรมฐาน
ค่ะ
กำลังของบุญเนี่ย ได้เปลี่ยนให้จิตของแม่กะหลงเนี่ยกลายเป็นเทวดาได้
อืม
จากเป็นเปรตคราวนี้ก็
อืม
มาเป็นเรียกว่ามีทิพย์
อืม
นะมีกำลังทางทิพย์มากขึ้นนะ อานิสงส์ผลบุญที่หลวงพ่ออุทิศให้ก็เปลี่ยน กำลังให้จากที่เปรตเปลี่ยนสภาวะ นะเหมือนเรื่องเปรตก้อนเนื้อจำได้ไหมเปรตก้อนเนื้อก็แบบนี้เลย
ค่ะ
ครับ
เป็นเปรตปุ๊บเปลี่ยนเป็นเทวดาเทพบุตรเลย
ครับพูดถึงเปรตเนี่ยครับเขาสามารถปฏิบัติได้เหรอครับ
ปฏิบัติได้ผีก็ปฏิบัติได้
อ๋อ
แค่เรานั่งฟังธรรมไปด้วยปฏิบัติตามไปด้วยสมมุติเราสอนกรรมฐานเนี่ยแล้วสมมุติมีผีฟังเราอยู่
ครับ
เขาอยากทำบ้างเขาก็น้อมจิตปฏิบัติเลย
ถ้าฟังต้องฟังบ่อยๆใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ก็ฟังแล้วก็ทำตามอานิสงส์นะอานิสงส์กำลังบุญเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเหมือนตอนนั้นที่เขาทำสังฆทานปัจจัยสี่อุทิศให้แม่
ครับ
แม่เป็นเปรตก้อนเนื้อ พอกำลังบุญได้ถึงปั๊บ เปลี่ยนสภาวะเลยนะเปลี่ยนอัตภาพเขาเรียกเปลี่ยนอัตภาพ จากอัตภาพหนึ่งเป็นอีกอัตภาพหนึ่งทันที
ค่ะ
แม่กาหลงก็เหมือนกันจากที่เป็นเปรตอยู่เปลี่ยนเป็นทิพย์นะมีกำลังเป็นทิพย์เป็นเทวดาอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็จะมีคนมาเจอแม่กาหลงอยู่เรื่อยๆนะคนที่มาช่วยทำอาหารที่โรงครัวมาอะไรแม่กาหลงก็จะมาต้อนรับ
อืม
นะมี
ต้อนรับยังไงครับอาจารย์
ก็กำลังเขามีฤทธิ์แล้วอ่ะเขาได้กำลังบุญเรื่อยๆ
อ๋อ
อ๋อ
เขาก็บอกมีคนบอกว่าเนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่งมาต้อนรับคอยมาบอกคอยให้นู่นนี่นั่น
แต่ก็คือไม่ได้แบบว่าใจร้ายหรือว่า
อ๋อ
ไม่ได้เอาเขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนอัตภาพแล้ว
มาแสดงแบบว่า อาฆาตนะเขาเปลี่ยนแล้ว
เขามาต้อนรับอีกแบบนึง
อ๋อไม่เขาเปลี่ยนอัตภาพแล้วเขาก็เริ่มสร้างบุญสร้างกุศล อย่างเนี้ยนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ มันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม กรรมที่ผูกจิตอะไรเอาไว้
อือฮึ
นี่แหละผมจึงบอกว่ามันจะฝังลงในเจตสิก มันจะฝังลงเจตสิกจะเป็นสภาวะ
ค่ะ
นะสภาวะที่มีองค์ประกอบของจิต
ครับ
นะเหมือนที่พวกเราฝึกกันวันนั้นเนี่ย สิ่งที่มันเป็นองค์ประกอบเนี่ยนะ มันจะเป็นอย่างนี้จิตกับเจตสิกเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันจิตคือตัวรู้นะมีมโนวิญญาณ นะจิตมโนวิญญาณ เป็นการรู้อารมณ์เหล่านั้น
อืม
ส่วนเจตสิกมันจะเป็นองค์ประกอบของจิต ถ้าไม่มีจิตเจตสิกจะไม่มี อย่างนี้นะเปรียบเสมือนนะสมมุติว่าน้ำแดง จิตคือน้ำ เจตสิกคือไอตัวสีแดงพอใส่เข้าไปผสมกันเสร็จปุ๊บกลายเป็นน้ำแดง
น้ำสีแดง
เป็นน้ำสีแดงอย่างเงี้ยนะฉะนั้นตัวเจตสิกมันจะเป็นองค์ประกอบของสภาวะต่างๆฉะนั้นสภาวะอารมณ์รักโลภโกรธหลงโลภะโทสะโมหะถ้าจิตเรามีมากนะจิตเรามีมากเนี่ย
ครับ
มันจะเก็บบันทึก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 ฝัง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 ลงไปเลย
อือฮึ
แล้วอะไรมากปุ๊บเนี่ยพอตายปั๊บเนี่ยไอ้โลภะโทสะโมหะมากตายปั๊บเป็นเปรตเลย โทสะมากนะถ้าสมมติโทสะมากนะ ตายปั๊บไปเป็นเดรัจฉานเลย
เหมือนที่เขาบอกว่าเอ๊ะ
ตกนรก
บางคนตายไปตั้งนานทำไมยังอยู่ที่บ้านอยู่แสดงว่าจิตเขาสุดท้าย
จิตมันฝัง
อืม
จิตมันฝัง นะมันฝังไอ้ตรงนี้ฉะนั้นวันนี้เราต้องฝึกกันเพื่อแยกให้ได้ นะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งเป็น กฎแห่งกรรมจริงๆมันเป็นกฎธรรมชาติทำไมทำอะไรไว้มันต้องได้อย่างนั้นมันฝังไง
อืม
มันฝังและบันทึกค่าเก็บเลย เก็บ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 วนเข้าไปอยู่อย่างนี้สมมุติถ้าพวกเรา ชวนกันประกอบกุศลตลอดเวลา มันก็เก็บค่านี้เข้าไปเลย
เก็บไว้
เก็บไว้ไงตายกันก็ไปเป็นเทวดากันเลยอ่ะ หรือที่เรากลับมาเจอกันใหม่เนี่ยนี่คือสิ่งที่มันทั้งอธิษฐานจิตไว้ทั้งประกอบกุศลจิตร่วมกันสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกัน
อือฮึ
กลับมามันจะพบกันอีก
ค่ะ
เป็นอย่างนี้นะอันนี้เรื่องเปรตแม่กาหลงนะฉะนั้นเรื่องเปรตมีอยู่จริง และมีอยู่รอบตัวนะมีวันหนึ่งผมสวดมนต์อยู่ที่บ้าน สวดมนต์อยู่ที่บ้านนะสวดสวดสวดก็ได้ยินเสียงเล็กๆแหลมๆ
เสียงประมาณไหนอาจารย์
เหมือนเสียงหมู
เหมือนนกหวีดไหม
เหมือนเสียงหมูร้อง
อูดอูดอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเสียงไม่อูดมันจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
อย่างเงี้ยเหรอ
ตอนแรกก็
เสียงหนูหรือเปล่า
ไม่คิดตอนแรกไม่คิดก็สวดเนี่ยก็สวดไปสวดเพราะยิ่งเวลาผมสวดเนี่ยคือเดี๋ยวถ้าใครเห็นผมสวดหรือได้ยินเสียงสวดเนี่ยผมอัดไว้แล้วผมเตรียมไว้แล้วนะ
อืม
จะมีแบบเร็วกับแบบปกติ แบบเร็วเนี่ยสวดเขาเรียกว่าเรียกกำลัง
อือฮึ
เรียกกำลังจิตนะเรียกกำลังจิต ผมเนี่ยก็ไม่รู้เป็นอะไรเชื่อว่าภพชาติก่อนคงทำแบบนี้มา เริ่มสวดไม่ว่าจะบทไหนนะมันจะสวดแบบ สวดเร็วสวดเสกสวดกำลังหมดเลยอะนะคาถาธรรมจักรบทสวดธรรมจักรบทสวดอาการวัตสูตรบทสวดพาหุงบทสวดอะไรมันจะสวดแบบอย่างนี้หมดเลย
อ่านในแล้ว confirm เพราะว่า
ไม่รู้เป็นอะไร
อาจารย์จะไม่ดูบทเลยนะคะ
มันจะรัว
56 จบหรือว่า 27 จบนะ
แบบอยู่อย่างนั้นอะ
ถ้าพนมมืออย่างเดียวฉะนั้นเลยถ้าเคยถามอาจารย์ว่าอาจารย์จำได้เหรอได้
อันนี้เป็นสวดกำลัง
แล้วไม่ผิดเลยใช่
คือสวดแบบเนี้ยมันจะได้กำลังจิต ถ้าสวดธรรมดามันจะได้สติสัมปชัญญะแต่ถ้าสวดแบบผมเนี่ยอันนี้มันเป็น ชินกับการสวดเสกมากกว่า
ค่ะ
มันคงทำอย่างนี้มามันเลยชินอ่ะอยู่ดีมันก็จะสวดแบบนี้ทำนองแบบนี้บทแบบนี้ทำนองแบบนี้วนอยู่อย่างนี้นะแต่วันนั้นที่ผมสวดอยู่ ก็ได้ยินเสียงแล้วล่ะได้ยินเสียงจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดอยู่อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้สนใจก็อัดเต็มที่นะเพราะเป็นความเคยชิน พออัดเสร็จก็ อุทิศบุญ
ครับ
พออุทิศบุญเสร็จปั๊บเนี่ย เสียงมันเปลี่ยน
เป็นแบบไหนคะ
เสียงมันเปลี่ยนเป็นเสียงพูดที่ไพเราะ
จากจิ๊ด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 เหมือนหนู
ได้ยินปุ๊บได้ยินว่าขอบคุณ
อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็ได้ยินเสียงแล้วก็ พอลืมตาก็เห็นสูงใหญ่เงาดำๆเลย
อันนี้อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ
อยู่ที่บ้านจิตบอกแล้วอ๋อ เปรตนี่เองอ๋อ
ประมาณกี่โมงอาจารย์
สวดประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง
5 ทุ่มครึ่งก็ยังไม่ดึกนะ
ยังไม่ดึก
อืม
เห็นเลยอ่ะ
อืม
เลยอ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง มันก็เลยมันมีจริงนะมันมีจริงก็เลย
ถ้าเป็นคนปกติ
อยากมาเล่าเรื่องเปรตแล้วก็ไปเลยเนี่ยได้เรื่องเปรตแม่กะหลงก็มันมีจริง
ค่ะ ค่ะถ้าเป็นคน
ตามอัตภาพคนที่เป็นเปรตคือโลภโกรธหลงอ่ะที่ฝังมากๆมันจะเป็นอย่างนี้
ถ้าเป็นน้องแบงค์บ้างน้องแบงค์เจอแบบจิ๊ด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 มาข้างแล้วมองไปข้างนอกเห็นเปรตอย่างเงี้ยน้องแบงค์จะเป็นยังไงคะอาการ
ตกใจครับ ยังไม่เคยเจอ
วิ่งเข้าปิดประตูนอนเลย
อืมปิดหน้าต่างหมดเลย
ใช่นี่คือถ้าคนปกตินะ ตรงนี้ต้องคือต้องฝึกไง
ใช่
ก็ฝึกกำลังเยอะ
ใช่ต้องให้ฝึกอ่ะ
คนปกติจะแบบเจอแล้วตกใจหรือเห็นอะไรแบบ
ใช่
ๆฝึก
ไปแล้วครับ
กำลังเยอะๆเพราะว่า
ค่ะ
คือบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าแบบไม่สะดุ้งนะ
อือฮึ
มันก็ผงะไปเหมือนกันนะ
ผงะเหมือนกันใช่
แบบวันนั้นก็นั่งอยู่วิญญาณหมาเดินเข้ามาก็ผงะไปนิดนึงแล้วก็อ๋อ มันก็มีบ้างแหละ
ถ้าเราเห็นแล้วแกล้งไม่เห็นได้ไหม
<laughs> ยังไม่แก่กล้า
ก็ไม่ได้สิ
ยังไม่แก่กล้ามาก
แค่แกล้งเดินไปเงี้ยเออไม่เห็นอะไรเงี้ย
ก็แกล้งไป
ได้ไหม
<laughs> แบงค์ต้องลอง แบงค์
อย่า
ต้องลองต้องให้แบงค์แบบว่า
ต้องลอง
มันจะแตกต่างระหว่างคนที่ฝึกกับคนไม่ฝึกนะ
ครับ อืม
อืม
เหมือนว่าบางคนเนี่ยสวดมนต์ทุกวันก็จะชินไง
อืม
ครับ
แต่ถ้าคนไม่สวดก็จะเริ่มแบบ
อืม
อ่านไม่ค่อยชัดอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกัน
อืมอืม
บางคนก็คือบางคนมีเห็นผีบ่อยๆก็จะชินแต่ถ้าพอนานๆเห็นทีตกใจอ่ะ
อืม
ไม่เพราะเห็นบ่อยมันจะนึกว่าคนไง
เอออะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
มันก็ไม่รู้แล้วมันก็ไอ้ใครว่าเดินมาหามันก็นึกว่าคนไง
อะไรประมาณเนี้ยใช่
มันก็นึกว่าปกติ
อืม
เพราะมันก็เลยลืมยังไม่ทันกลัวเพราะมันนึกว่าคน อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันสื่อมันเดินไปเดินมาอะไรเงี้ยมันก็อ้าวไม่รู้
ค่ะ เคยเห็นแต่เขาเล่ากันในต่างจังหวัดเรื่องเปรตเนี่ยก็คงเปรตในวัดก็คงจะมีจริงอะเนาะ
อืม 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 เยอะแยะมีจริง
อุ้ยมันมีเรื่องเล่าเยอะมากค่ะต้องรอเป็นอาทิตย์หน้า
มีจริง ต้องเอาเป็นแบบที่
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดให้เล่ากันวันนี้20เรื่อง
จะถ่ายทอดสิ่งที่
ก็ไม่จบนะ ค่ะ
เห็นกับตา
อืม
สิ่งที่เจอกับตัว
ใช่
เพราะสัปดาห์ที่แล้วก็พูดเรื่องไอ้ที่ต้มปลา นะอันนี้ก็เจอกับตัว
พูดถึงเรื่องอย่างเงี้ยพี่ๆทางบ้านครับมีเรื่องอะไรที่เคยเจอกับ
มีเรื่องอะไร
เสนอมาได้นะ
ตัว
เดี๋ยวหมดโควิดมานั่งเล่ากันเลย
เออ
อ่า
ค่ะ
เป็นวิทยาทานให้ผู้คน
ครับ
วันละเรื่อง
ผมก็มีเยอะสมัยเด็กๆเนี่ยโอ้โหยิ่งสมัยอยู่วัดอภวันนี่ก็เจอเยอะเจอบ่อย
ค่ะ
อย่างนี้นะเจอหลายเรื่องเลยอะแต่สมัยก่อน